ผมอยากมีปีกครับ ผมรู้สึกว่าเป็นอิสระเราสามารถบินไปที่ไหนก็ได้
ผมอยากแยกร่างได้ครับ ผมอยากแยกร่างไปดูแลคนที่ผมรัก ไปดูแลคนที่ผมห่วงใย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบิลลี่ ภัทรชนนท์ครับ
ครับผมเซ้งวิชัยครับ
พวกเราเป็นนักแสดงจากแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับถึงเวลาแล้วที่ที่ผลงานเราจะทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มกับผลงานของเรา
แอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ มีรอยยิ้ม
รวมถึงพี่ๆแฟนคลับที่ติดตามพวกเราได้เห็นแบบผลงานเราที่แบบว่าเราอยากจะมอบความสุขและรอยยิ้มให้กับพี่ๆเขาตอนนี้พวกเรารู้สึกว่าเราทำให้เขาได้แล้ว
ใช่
มันเลยทำให้เรามีความสุขในการที่จะมอบความสุขมอบ energy ให้กับพวกเขา
ถ้าตั้งแต่ช่วงประถมจนถึงมัธยมเราเป็นเด็กซนๆแก่นๆปกติเลยเนี่ยแหละครับ ช่วงนั้นยังยังไม่เห็นถึงความสำคัญของเรื่องการเรียนรู้กับการศึกษามากเท่าไหร่ครับ ก็เลยเป็นเด็กเกเรบ้างซุกซนไปบ้างใช่ครับผม
ตอนนี้เขาจบเกียรตินิยมนะครับ
ใช่อะเพิ่งมาเปลี่ยนช่วงประมาณมปลายนี่แหละครับ
อืม <laughs>
เวลาที่เราอยากได้อะไรเขาจะค่อนข้างบอกกับเราเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องใช้แรงใช้ความพยายามถึงจะได้มันมานะครับ เคยฝันอยากเป็นซุปตาร์ครับ เด็กๆเคยดูพี่บี้เดอะสตาร์เพลง
ซุปตา
Loving You หรือว่าเพลง Love I Need <laughs> คือผมเห็นพี่เขาในจอแล้วผมแบบเราเราอยากไปยืนเต้นแบบนั้นบ้าง
<laughs> ผมโตมากับเป็นนักกีฬาครับตั้งแต่เด็ก ผม เล่นกีฬาเล่นแข่งเทควันโดมาตั้งแต่ห้าขวบ แล้วคือที่บ้านตอนนั้นเปิดยิม เปิดยิมแล้วก็แบบ พวกเราตะลุยแข่งกันเกือบทุกอาทิตย์นะฮะ เราก็เลยเป็นครอบครัวนักกีฬาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ห้าขวบเลยฮะ และแข่งมาแบบตลอดจนจนจนมาหยุดประมาณช่วงช่วงก่อนเข้ามหาลัยครับ ใช่ แล้วช่วงนั้นรู้สึกว่าเออเราตอนนั้นเราอยากเป็นนักบิน เราเลยแบบว่า ตั้งใจเรียน สุดท้ายก็ก็สอบสอบติดคณะที่เราอยากได้ คือตอนนั้นอยากเป็นนักบิน ก็เลยสอบเข้าวิศวการบินที่มอเกษตร เรียนจบแล้วครับ
เรียนจบแล้วครับผม ผมจบปริญญาตรีเอ่อมหาวิทยาลัยรังสิตคณะบริหารครับผม
อืมเอ่อจบวิศวการบินมอเกษตรครับ บางเขน พูดถึงตัวเองผมเป็นคนขี้เล่นนะ เป็นคนขี้เล่น ขี้แกล้ง ชอบ ชอบให้คนรอบข้างมีความสุข แบบสนุกไปกับเราอะไรเงี้ย เพราะว่าเราเป็นคนไม่ชอบความเครียดเท่าไหร่ เราชอบ เราชอบให้ทุกคนแบบว่ามีความสุข
ผมเป็นคนที่จะแบบว่าชอบแกล้งคนอื่นมากๆ แบบว่าเวลาที่เห็นใครอยู่นิ่งๆ หรือเวลาที่ใครกำลังทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่า มันเงียบไปแล้ว หรือว่ามันน่าควรที่จะแบบมีเสียงหัวเราะอะไรบ้างแล้วก็จะเริ่มเลยครับ ผมเลยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเข้าสังคมมากๆ เวลาที่เรารู้สึกว่าเราได้พูดคุยกับคนคนหนึ่งเราเห็นทัศนคติเขาอะครับ
ก็มีคนมาติดมาติดต่อให้ผมไป cast อะไรอย่างเงี้ยผมก็ลองไป cast ดูแล้วก็ติดใจแบบว่าเฮ้ยมันก็แบบ มันสนุกดีนะที่เราที่เราได้เล่นเป็นแบบบทบาทอะไรที่แบบแปลกๆดีอะไรเงี้ยแบบว่าสนุกดีอะไรเงี้ยเราก็เลยไปแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ติดก็เป็นเด็ก cast โฆษณาไปช่วงหนึ่งฮะเล่น cast โฆษณาไปเป็น extra เป็น cast โฆษณามาตลอดแล้วก็จนจนมาออดิชั่นบอยแบนด์บอยแบนด์ศิลปินกลุ่มจน เรามาส่งใบสมัครกับแอบหลงรักเดอะซีรีส์กับทางพี่เชนกับเซนนี่แหละครับแล้วก็แล้วก็จนจนเราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ จนมาเป็นพี่เหนือทุกวันนี้ครับ
ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยแหละครับ ช่วงประมาณม สี่ ม ห้า เราได้มีโอกาสไปเป็นรับเชิญหรือเรียกได้ว่าเอ็กซ์ต้าของประจำแบบกองถ่ายเสร็จปุ๊บ พอเราเข้าสู่ช่วงมหาลัย พอเราได้มหาวิทยาลัยที่เราสอบติดแล้วนะครับ ช่วงนั้นก็เลยได้มีโอกาสมาเจอพี่เชนกับพี่เซนอีกครั้งหนึ่งใช่ครับเขาก็เลยได้มีการเชิญชวนให้เข้ามาอยู่สังกัดเดียวกัน ครอบครัวเดียวกันครับ
ผมกับน้องอะเคยเจอกันมาก่อน
จริงๆใช่ครับ
ใช่เป็นเป็นการ cast ซีรีส์เรื่องหนึ่งซึ่งเมื่อสองปีที่แล้วมั้งเราเราได้มีโอกาสเข้าไป cast ด้วยกันก็ได้ต่อบทได้พูดคุยกัน เล็กน้อยตอนนั้นใช่แล้วก็มาเจอตอนแอบหลงรักในซีรีส์เนี่ยแหละครับว่าแบบเอ้าเราได้เจอกัน
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนครั้งนั้นเป็นการสะกิดสะกิดว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งนะครับ
ได้เล่นด้วยกันอีก <laughs> เรียกว่าพรหมลิขิตครับ
แยกย้ายกันใช่ครับ
<laughs> แล้วพรหมลิขิตได้เลยครับใช่เป็นความรู้สึกที่มันสบายใจสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมันมันเหมือนเข้าขากัน
พี่เขาเลือกที่จะชวนเราคุยก่อนที่จะเลือกการต่อบทเลยเหมือนเป็นการละลายพฤติกรรมกันก่อน ผมรู้สึกว่าเนี่ยตรงจุดเนี้ยทำให้แบบเรารู้สึก comfort กับเขาแล้วรู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนอบอุ่นตั้งแต่ครั้งแรกตอนนั้นเลยฮะ
ไม่อุ่นได้ไงใส่ทั้งสามชั้นวันนั้นนะ
หนาเตอะเลย
ณ โมเมนต์นี้ผมรู้สึกผมมีความสุขดีใจด้วยนะที่ที่ที่เราได้มาเล่นซีรีส์วายเพราะว่าเราได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของของ แอลจี
แอล จี บีที
บี ที
คิว
ใช่เราได้เห็นมุมมองความรักในในแบบที่แบบเราอยากอยากเห็นแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดแล้วก็ให้ทุกคนได้รับรู้เกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้นซึ่งความรักมันคือความรักจริงๆ
พอเรามาได้รับตรงนี้เรารู้สึกว่าเราเห็นมุมมองความรักไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหญิงหญิงหรือชายชายเรารู้สึกว่าความรักสุดท้ายมันอยู่แค่เรื่องของความรู้สึกเลยมันไม่เกี่ยวกับว่าเพศสภาพไหนว่าคุณจะเป็นเพศชายแล้วคุณจะรักกับคนนี้ไม่ได้เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ความรู้สึกข้างในว่าเรารู้สึกยังไงแล้วเราแสดงออกมันออกมายังไงอะครับผมไม่ได้มองว่ามันเป็นซีรีส์วายหรือมันเป็นซีรีส์อะไรผมมองว่ามันคือซีรีส์ปกติที่มีเรื่องความรักเข้ามาแล้วเราแค่ รับบทตัวละครแล้วเราแสดงให้เขาเห็นว่าเวลาที่คนเรามีความรักมันคือรูปแบบนี้มันไม่ได้มีการจำกัดว่าความรักเราไม่สามารถรักคนที่เป็นเพศเดียวกับเราได้ใช่ฮะเรารู้สึกว่าเมื่อมีใครมาอยู่ตรงจุดนี้ครับเขาจะเข้าใจว่าความรักไม่มีเพศสภาพไหนที่จะมาแบ่งได้เลยว่าคุณต้องรักกับใครหรือทำยังไงใช่ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานด้วยซ้ำอยู่แล้วนะครับว่าทุกคนเราควรรักได้หมดไม่ว่ากับใครก็ตามหรือว่าใครจะรักใครมันไม่ควรมีกฎหมายหรือมีสิทธิอะไรมาแบ่งกั้นว่าคุณไม่สามารถรักกับคนนี้ได้คุณไม่สามารถชอบพอคนนี้ได้เรารู้สึกว่ามันควรเป็นสิทธิที่ควรเกิดขึ้นตั้งนานแล้วครับ
อืม ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามครับมัน
ใช่ฮะ
ไม่ควรที่จะต้องมาแบ่งแยกครับมันคือเราสามารถ มีความรักในแบบที่พวกเราต้องการได้พวกเราก็เป็นพวกเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งทุกคนก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งทำไมเราต้องมาแบ่งแยกว่าแบบ
อืมเป็นคนคนหนึ่ง
ชายต้องกับหญิงนะเท่านั้นที่จริงควรก็ควรมีกฎหมายที่ออกออกมา ได้แล้ว
ใช่ครับเพราะว่าทุกคนควรมีสิทธิ์ได้รับความรักแบบที่พี่บิลลี่บอกเลยใช่ฮะ
ใช่ได้แล้วใช่ ใช่พวกเราควรควรมีความรักที่เท่าเทียมกันได้แล้วเพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ที่ต้องการความรักในรูปแบบที่เรา อยากได้ต้องการใช่ผมมองว่าความรักเป็นเหมือนเป็นเหมือน เอ่อก้อน energy ก้อน energy ก้อนหนึ่งที่มีความอบอุ่น มีความอุ่นใจ และมีความมีความสุขในก้อนก้อนนั้นการที่เรามีก้อนก้อนนั้นให้กับใครคนหนึ่ง มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบอยู่กับเขาแล้วสบายใจมีความอุ่นใจมีความเป็น comfort zone ของของเรา
ผมรู้สึกผมอยากพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเรารู้สึกว่าเราได้รับบทบาทของตัวละครหลากหลายตัวละครแล้วแหละเรารู้สึกว่าเรายังสนุกกับมันและยังรู้สึกว่าอยากได้รับบทบาทแตกต่างกันไปอีกเพราะเมื่อเราได้รับลงไปเล่นนะครับผมหรือได้รับบทบาทมาเรารู้สึกว่าเราได้เจอมุมมองใหม่นะครับเหมือนบางครั้งตัวละครเป็นคนสอนเราด้วยในเรื่องบางแง่มุมหรือเรื่องของความรู้สึกบางอย่าง
เป้าหมายผมอยากเป็น หนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ใน Marvel Cinematic ครับ ผมอยากเป็นฮีโร่คนไทยในหนัง Marvel ครับผมใช่ ผมมองว่าอยากเป็น คนไทย คนแรกๆที่แบบได้เป็นฮีโร่แล้วก็ให้ทุกคนฉายแสงมาที่ประเทศเราว่าแบบเอ้ยมีฮีโร่
มีฮีโร่บิลลี่ ภัทรชนนท์แล้วนะครับผม
<laughs>
เราได้เห็นหลากหลายมุมมากขึ้นรู้สึกว่าเราได้เปิดความเป็นเราให้พี่เขาเห็นแล้วพี่เขาก็ได้เปิดความเป็นพี่เขาให้เราได้เห็นมากขึ้นครับ
นั่นเราเราเราคุยกันตลอดครับหรือว่าจะมีเรื่องอะไรหรือว่าจะมีมีเรื่องอะไรที่ติดขัดคือเราบอกว่าเราก็บอกน้องว่าแบบมีอะไรก็พูดตรงๆเลยคือแบบว่าไม่ต้องเก็บไปคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เรารู้สึกว่า
ใช่
เราจะ ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก่อนทุกครั้งก่อนที่มันจะแบบ ลุกลามไปใหญ่ และที่สำคัญคือคือเราไม่จัดกัน เขาเป็นคนรับฟัง และเขาเป็นคนที่จริงใจ แล้วก็เขาเขาเป็นคนที่ใส่ใจคนนะฮะโดยที่แบบคำพูดเล็กๆน้อยๆอะไรของเราอะเวลาเวลาเราจะคุยกับน้องเซ้งอะคือเขาจะเก็บทุกรายละเอียดเลยนะ
พี่เขาเป็นคนที่ช่างสังเกตมากๆ ถ้าลองสังเกตหรือเวลาอยู่กับพี่เขา พี่เขาจะมองมวลรวมทั้งหมด แล้วพี่เขาจะสังเกตเป็นคนๆเห็นได้เลยว่า เอาแหละ คนนี้มวลเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้เงียบนะ อารมณ์ไม่ค่อยดี พี่เขาจะเข้าไปให้ความสบายใจหรือคอยสอบถามว่าแบบเป็นไรหรือเปล่า
ในบทผมผมเล่นเป็นพี่เหนือครับ พี่เหนือเป็น หนุ่มฮอตประจำมหาวิทยาลัยครับ เป็นหนุ่มวิศวะเป็นนักกีฬาบาสอยู่ชั้นปีที่สาม ซึ่งพี่เหนือเขาจะมีความสุขุม มีความอบอุ่น แต่ว่าเขามีความ ขี้เล่นอยู่ในตัว แต่ว่า เขาจะขี้เล่นแต่ขี้แกล้งเฉพาะคนพิเศษเท่านั้น ใช่ และเขาเป็นคนที่ตามหาความรักครับ
ของผมรับบทเป็นโต๊ะครับ โต๊ะนี่จะเป็นเด็กหนุ่ม อ่องๆ เป็นเด็กโก๊ะๆใส่แว่นดูเนิร์ดๆครับ เรียนอยู่นิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สองนี่แหละครับ ส่วนตัวโต๊ะเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบในการถ่ายรูปมาก รักเรื่องการถ่ายบรรยากาศถ่ายวิว หรือว่าการถ่ายสิ่งแวดล้อมรอบข้างมากๆ จนเขาได้ไปพบกับรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยแหละครับทำให้เขาคลั่งรักมากๆ จากที่เขาชอบใช้กล้องในการถ่ายรูปวิวบรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นถ่ายคนที่เขาชอบมากๆ และเขาตามถ่ายทุกอย่างแล้วก็รับรู้ทุกตารางงานเวลาของพี่คนนั้น ซีนน้ำตกครับผมรู้สึกว่าเราเราชอบตั้งแต่ตัวบทแล้วล่ะครับที่เราได้อ่านมันเป็นจุดพลิกของเรื่องแต่ณวันที่เราได้ไป location เนี่ย
อืม
ด้วยบรรยากาศณตรงนั้นมันคือเดือนธันวาที่น้ำตกอะครับคุณพี่แล้วเราต้องอยู่ในน้ำตกเรารู้สึกว่าก่อนที่จะ action เนี่ยครับการรวบรวมโฮโฮสมาธิความรู้สึกทั้งหมดนะครับคือเราต้องตัดด้านนอกออกหมดเลยครับเราต้องรู้สึกอยู่ณตรงนั้น
ผมให้เป็น ซีนจบซีนตอนที่ ทุกอย่างมาคลายปมทุกอย่างกับกับกับซีนนี้
คลี่คลาย
ผมว่าซีนนี้เป็นซีนถ่ายทอด ให้เห็นภาพตั้งแต่ตอนที่หนึ่งมาจนถึงตอนสุดท้าย มันเป็นการเล่าเรื่องที่ยากมากๆฮะแล้วก็เป็นแบบสวยงาม ด้วยภาพด้วยแบบ ทุกอย่างคือซีนนี้ยากแล้วก็สวยงามมาก พี่ชีวินหรือว่าทีมงานเขาอยากถ่ายทอดเออความความรักในในแบบที่สวยงามที่
มีหลากหลายแบบใช่ไหม
ที่ไม่ได้ เน้นแค่แบบเรื่องแบบ sexual อย่างเดียว มีความเรื่อง detail
ความสัมพันธ์ใช่ครับ
ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการ touch การมองหน้ากันการจูบการอะไรเงี้ยแต่ละครั้งอะไม่เหมือนกันเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ไปสังเกตดูว่า การจูบหรือการอะไรที่ทุกคนคิดว่า service หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยแต่ที่จริงแล้วอ่ะพี่ชีวินและทีมงานเขาได้ใส่กิมมิคความหมายเข้าไปในแต่ละซีนออกมาแล้ว
ใช่
อยากให้ทุกคนได้ติดตามจริงๆครับว่าว่าว่าเป็นยังไงคือที่จูบกันแต่ละครั้งอ่ะคือถ้าไม่ได้สื่อความหมายอย่างที่แบบที่เราต้องการอ่ะเขาก็ไม่ปล่อยผ่านเขาก็จะคัดเริ่มใหม่
มากเลยเหมือนกันนะ ก็คัดรีใหม่อยู่อย่างนั้น
ก็จูบจูบกันอยู่นะ
เจอกันอยู่อย่างนั้นนะครับ
ใช่
ยิ่ง อี พี ท้ายๆนี่ นัวครับผมต้องรอติดตามครับ